สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ครูจะมาทบทวนเรื่องพืช โดยเฉพาะส่วนประกอบของพืชว่ามีส่วนใดบ้าง แต่วันนี้ครูจะให้นักเรียนชมคลิปวิดีโอของ Math Sci พบกับคุณครูหนุ่งหนิงและคุณครู Thank you นะคะ รับรองว่าสนุก อ่า งั้นเราไปชมวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ
จ๊ะเอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์กับสถาบันแมสไซ วันนี้พบกับคุณครูหนุ่งหนิงนะคะ ครูหนุ่งหนิงจะพาเด็กๆค่ะ ไปสำรวจต้นไม้กัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วต้องมีอุปกรณ์ก่อนนะคะ อย่างแรกเลยนั่นก็คือแว่นขยายค่ะ ตอนนี้มีแว่นขยายมาแล้ว อย่างที่สองนะคะ นั่นก็คือแท็บเล็ตค่ะ เรามีแท็บเล็ตแล้ว แต่เด็กสงสัยไหมคะว่าครูหนุ่งหนิงเอาแท็บเล็ตมาทำอะไร ครูหนุ่งหนิงค่ะจะเอาแท็บเล็ตมาสเก็ตภาพต้นไม้ที่เราเจอนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เย้ คุณครูมาทำอะไรอยู่ตรงนี้คะ
ก็มาแอบคุณครูหนุ่งหนิงเนี่ยแหละค่ะ แต่อย่าบอกคุณครูหนุ่งหนิงนะคะ
รู้แล้วค่ะตอนนี้
อ้าวว่าแต่คุณครูหนุ่งหนิงมาทำอะไรคะเนี่ย
มาสำรวจต้นไม้ค่ะ
อ๋อ ถ้างั้นขอไปสำรวจด้วยคนได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ถ้างั้นไปกันเลยดีกว่าไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ
เลย โอ้โหสำรวจมาถึงห้องเรียนเราเลยนะคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ แต่ตอนนี้คุณครูต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะครูหนุ่งหนิงขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
ได้แล้วค่ะแต่ก่อนอื่นขอแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะเนี่ย
ได้ค่ะ เพราะว่าเด็กๆยังไม่รู้จักคุณครูเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับคุณครู Thank you ค่ะ
และคุณครูหนุ่งหนิงค่ะ
ก่อนที่จะไปเรียนบทเรียนออนไลน์ของเรานะคะเด็กๆจะต้องมารู้กติกาสองข้อเหมือนเดิมค่ะ
ข้อแรกนั่นก็คือ ไม่ดูใกล้จอจนเกินไปนะคะ
ข้อที่สองเด็กๆจะต้องดูให้จบคลิปนะคะถ้าอยากไปเข้าห้องน้ำหรือไปทำธุระเด็กๆกดหยุด แล้วค่อยกลับมาดูใหม่ได้ค่ะ
สนุกมากๆเลยค่ะคุณครู Thank you ได้ออกไปสังเกตต้นไม้ข้างนอกมา
ใช่แล้วค่ะคุณครูหนุ่งหนิงถ้าเกิดที่บ้านเด็กๆนะคะมีต้นไม้เยอะๆหรือได้มีโอกาสไปเที่ยวสวนสาธารณะเด็กๆก็สามารถสังเกตแล้วนำมาวาดภาพเหมือนคุณครูสองคนได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ งั้นเด็กๆมาดูกันดีกว่าค่ะว่าครูสองคนไปสำรวจต้นไม้อะไรกันมาบ้าง
ใช่แล้วค่ะมาดูใกล้ๆกันเลย
ต้นที่หนึ่ง ต้นฝรั่ง โอ้โอใกล้จะเสร็จแล้ว ต้นที่สอง ต้นกล้วย สวยไหมคะ ต้นที่สาม ต้นมะละกอค่ะ ใบหยัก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 
สวยไหมคะเด็กๆพาคุณครูไปวาดมา
แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าต้นไม้มีส่วนประกอบอะไรบ้าง
นั่นน่ะสิคะถ้าดูไม่ทันไปดูกันอีกรอบหนึ่งเลยค่ะ
เอ๊ะต้นไม้ทั้งสามชนิด มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะ
แล้วเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าต้นไม้จะมีส่วนประกอบหลักอยู่ทั้งหมดสามส่วน หนึ่ง ราก สอง ลำต้น และ สาม ใบค่ะ
ขออีกรอบได้ไหมคะคุณนุงหนิง
ได้ค่ะ ราก ลำต้น ใบ
เร็วขึ้นอีกค่ะ
ราก ลำต้น ใบ ราก ล ต้นใบรากลำต้นใบพอแล้วค่ะครูแตงกิ้
โอ้ ยกำลังสนุกอยู่เลยค่ะ
ว แล้วคุณครูแตงกิ้วรู้ไหมคะว่าเมื่อพืชเจริญเติบโตก็จะมีส่วนประกอบอีกสองส่วนนั่นก็คือดอกและผลค่ะ
อ๋อมีดอกและผลนี้ใช่ไหมคะ วันนี้ครูแตงกิ้วก็มีส่วนประกอบของพืชมาค่ะครูนุงหนิงมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
มาแล้วค่ะครูนุงหนิง
โอ้โหเยอะจังเลยค่ะคุณครูแตงกิ้ว
ใช่แล้วค่ะขอแนะนำทีละชิ้นนะคะเริ่มจากชิ้นที่หนึ่งค่ะหน้าตาแบบนี้เลย
ได้ค่ะ เขาคืออะไรอะคะ
เขาก็คือก้อนเมฆเลยตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่องนะคะ
เย้ยไม่ใช่ค่ะ
ล้อเล่นค่ะจริงๆแล้วเขาคือใบไม้ค่ะ ฝากไว้ก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
ชิ้นที่สองค่ะเด็กๆหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ
เขาคืออะไรอะคะ
เขาก็คือ ไม้กวาดของครูไทยเลยพ่อ
ไม่ใช่ค่ะ
ล้อเล่นค่ะคุณหนุ่งหนิง
อีกแล้วนะคะ
ค่ะจริงๆแล้วเขาคือลำต้นค่ะเด็กๆฝากไว้อีกหนึ่งชิ้นนะคะ
ได้ค่ะ
ชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ
เขาคืออะไรอะคะ
เขาก็คือหนวดของครูแตงกิ้วเองค่ะ
ไม่ใช่ค่ะครูแตงกิ้วเอาไปเล่นอีกแล้วนะคะเขาคือมงกุฎของคุณครูหนุ่งหนิงค่ะ
เอา ได้ครูหนุ่งหนิงก็เล่นเหมือนกันเลยค่ะจริงๆแล้วเขาคือรากค่ะเด็กๆค่ะ
อ๋อราก
ส่วนประกอบหลักๆของพืชมีอะไรบ้างไปดูอีกรอบค่ะ หนึ่ง ใบ สอง ลำต้น สาม ราก
แต่เด็กๆคะตอนนี้ส่วนประกอบของต้นไม้เราก็จัดกระจายอยู่เต็มเลยค่ะครูนุงหนิง ครูนุงหนิงกับเด็กๆช่วยครูแตงกิ้วประกอบต้นไม้ให้สมบูรณ์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ถ้างั้นเราไปประกอบกันด้านหลังนี้เลยนะคะเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะครูนุงหนิง
ได้ค่ะ
เริ่มจากชิ้นแรกเป็น
ลำต้นละกันค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครูหนุ่งหนิงขอเอาแปะไว้ตรงนี้นะคะ
โอ้โห เด็กๆคิดว่าถูกไหมคะเนี่ย
ถูกต้องแน่นอนเลยค่ะ
มั่นใจขนาดนี้แปะต่อเลยค่ะครูนุงหนิง
งั้นขอเริ่มชิ้นต่อไปเลยนะคะ
เอาเลยค่ะ
อ่าใบไม้ละกันค่ะ
โอเคโอเคค่ะ
ใบไม้อยู่ บนลำต้นต้องอยู่แบบนี้แน่ๆเลยค่ะ
โอ้โห
นี่ค่ะอยู่บนลำต้นนะคะ
สวยใช่ไหมคะเด็กๆ
และสุดท้ายค่ะคือราก
อยู่ตรงไหนคะคุณนุงหนิง
ราก อยู่ใต้ลำต้นครูหนุ่งหนิงขอเอาแปะไว้แบบนี้นะคะ
อื ม
นี่เลยค่ะ
โอ้โห เด็กๆคิดว่าใช่หน้าตาของต้นไม้ไหมคะเนี่ย
ใช่ไหมคะครูแตงกิ้วครูหนุ่งหนิงติดถูกไหมคะ
บอกเลยค่ะว่ายังไม่ถูกค่ะคุณนุงหนิง
เอา ยังไม่ถูกยังไงก็เรียงใบไม้อยู่บนลำต้นอยู่ตรงกลางด้านล่างคือรากไงคะ
ยังไม่ใช่ค่ะยังไม่ใช่ที่ถูกต้องนะคะรากของคุณนุงหนิงจะต้องอยู่แบบนี้ค่ะ นี่
อ๋อกลับด้านนั่นเองค่ะ
อ่า เดี๋ยวคุณหนุ่งหนิงแปะต่อได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
คิดว่าคุณหนุ่งหนิงต้องรู้แน่ๆค่ะว่าอยู่ตรงไหน
ได้ค่ะ รอบนี้ไม่พลาดแน่นอนเลยค่ะ
ค่ะเป็นลำต้น
ค่ะคุณนุ้งนิ้ง แบบนี้ใช่ไหมคะไม่ใช่ค่ะ พลิกกลับด้านค่ะโอเค สวยมากๆเลยค่ะ เริ่มจะเป็นต้นไม้แล้วค่ะเด็กๆเหลือส่วนสุดท้ายใบค่ะคุณนุ้งนิ้งใบก็อยู่ข้างบนสุดก็ถูกแล้วนี่คะเออแต่หน้าตาแบบนี้น่าจะประหลาดประหลาดไปหน่อยไหมคะเด็กๆเอาให้เหมือนต้นไม้จริงๆอะค่ะคุณนุ้งนิ้งติดยังไงอะคะคุณครูแตงกี้เออขอคว่ำลงมาได้ไหมคะคว่ำลงมาแบบนี้นะคะใกล้ได้เป็นต้นไม้แล้วค่ะตรงนี้ได้ไหมคะได้ค่ะเอาลงมาอีกนิดได้ไหมคะลงอีกนิดโอเคค่ะได้ค่ะ
และนี่เลยคือต้นไม้ที่สมบูรณ์ของเรา
เด็กๆรู้จักส่วนประกอบของพืชไปแล้ว แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า ส่วนประกอบของพืชแต่ละส่วนทำหน้าที่อะไร ลำต้น ใบ ราก อืม ทำหน้าที่อะไรนะ เฉลย รากทำหน้าที่ดูดน้ำและยึดดิน ลำต้น ทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและอาหารไปส่วนต่างๆของพืช ใบ ทำหน้าที่สร้างอาหารและคายน้ำค่ะ
เด็กๆก็ได้รู้จักหน้าที่และส่วนประกอบของพืชไปแล้วนะคะ
เด็กๆคิดว่าถ้าต้นไม้ไม่มีรากจะเกิดอะไรขึ้นคะ
นั่นน่ะสิคะคุณหนุ่งหนิง
เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้ไปทดลองกันเลยค่ะ
มาเลย
อุปกรณ์การทดลอง หนึ่ง ดินน้ำมัน สอง หลอดชาไข่มุก สาม กรรไกร และ สี่ ถาดพลาสติกค่ะ เป็นอุปกรณ์ง่ายๆหาได้จากที่บ้านเลยนะคะ <laughs> อุปกรณ์พร้อมแล้ว เย้เย้ เรามาสร้างแบบจำลองรากพืช เพื่อดูหน้าที่ของรากพืชกันดีกว่า เย้เย้เย้ ขั้นตอนที่หนึ่ง
ตัดหลอดชาไข่มุกเป็นแฉกแฉก
เด็กๆเวลาใช้กรรไกรต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ และส่วนแหลมของหลอดชาไข่มุกระวังด้วยนะเด็กๆ
ต่อไปหลอดที่สองไม่ต้องตัดนะคะ เด็กๆลองทายดูสิคะว่าหลอดชาไข่มุกทั้งสองแบบแทนเป็นอะไร ใช่แล้วค่ะ หลอดที่ตัดเป็นแฉกแทนเป็นต้นไม้ที่มีราก หลอดที่ไม่ได้ตัดแทนเป็นต้นไม้ที่ไม่มีรากค่ะ
ขั้นตอนที่สอง
ใช้ดินน้ำมันโปะยึดหลอดชาไข่มุกไว้ค่ะ
เดี๋ยวครูแตงกิ้วขอตัดปลายหลอดหน่อยนะคะเด็กๆจะได้ไม่โดนมือเนาะ
ได้ค่ะ
ขั้นตอนที่สาม
ใช้มือโบกพัดไปที่หลอดชาไข่มุกจำนวน ห้า ครั้งให้มือแทนลมที่มาประทะกับต้นไม้ค่ะ คุณครูแตงกิ้วต้องใช้แรงที่เท่ากันด้วยนะคะ
โอเคค่ะคุณนุงหนิง โอ้ ครูหนุ่งหนิงคะ แบบที่หนึ่งต้นไม่เอ็นไปซ้ายไปขวาเลยค่ะแต่แบบที่สองค่ะต้นไม้เอ็นตามมือครูแตงกิ้วต้นแทบจะหลุดออกมาเลยค่ะครูหนุ่งหนิง
เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ที่เป็นแบบนั้นเพราะรากพืชช่วยยึดเกาะหน้าดิน และก็จะมีพืชบางชนิดค่ะ ที่มีรากยาวมากๆเลย สามารถชอนชัยช่วยไม่ให้หน้าดินพังทลายได้ด้วยค่ะ
อ๋อครูแตงกิ้วเคยเห็นค่ะครูหนุ่งหนิงนั่นก็คือหญ้าแฝกใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ของครูหนุ่งหนิงได้ทำการทดลองเกี่ยวกับหน้าที่ของรากไปแล้วขอครูแตงกิ้วทำบ้างได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แต่ของครูแตงกิ้วจะเป็นส่วนที่ทำหน้าที่ลำเลียงน้ำค่ะครูหนุ่งหนิงและเด็กๆจำได้ไหมคะว่าคือส่วนไหนของต้นไม้
จำได้ค่ะ เขาคือลำต้นยังไงล่ะคะ
และลำต้นเป็นคำตอบที่
ชี
ที่ ถูกต้องค่ะ
แล้วลำต้นลำเลียงน้ำได้ยังไงล่ะคะ
แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าลำต้นลำเลียงน้ำได้ยังไง
เฉลยค่ะที่ลำต้นลำเลียงน้ำขึ้นมาได้ก็เพราะส่วนสำคัญส่วนนี้ที่เราเรียกว่าท่อลำเลียงเด็กๆพูดพร้อมกันอีกรอบนะคะ ท่อลำเลียงเก่งมากๆเลยค่ะ
ว่าแต่ครูแตงกิ้วคะ ท่อลำเลียงเนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไงอะคะ
อืม
อืม จะเหมือน ไม้บรรทัดหรือเปล่านะ ไม่น่าใช่ อ๋อ เหมือนหลอดดูดน้ำแน่ๆเลยค่ะ
น่าสนใจค่ะถ้าเด็กๆอยากรู้เรามาทำการทดลองดีไหมคะ
ดีค่ะ
ถ้างั้นมาทำการทดลองกันเลยอุปกรณ์มีดังต่อไปนี้ค่ะหนึ่ง คะน้า หรือเด็กๆจะใช้กวางตุ้งก็ได้นะคะ สอง น้ำเปล่าใส่สีผสมอาหาร ในที่นี้ครูแตงกิ้วขอเป็นสีแดงนะคะ
แค่นี้เองเหรอคะ
แค่นี้แหละค่ะครูหนุ่งหนิง
แล้วทำยังไงต่ออะคะ
ง่ายมากๆเลยค่ะเพียงแค่เด็กๆนำต้นคะน้าของเราใส่เข้าไปในสีผสมอาหารสีแดงที่ครูแตงกิ้วเตรียมไว้ จากนั้นก็ตั้งทิ้งไว้ค่ะ
นานแค่ไหนอะคะ
เพียงแค่หนึ่ง
หนึ่งเดือน
โอ้ยนานไปค่ะคุณหนุ่งหนิงหนึ่งวันก็พอแล้วค่ะเด็กๆและเราค่อยมาดูผลการทดลองกันค่ะ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ เย้ ผ่านไปแล้วหนึ่งวันค่ะคุณครูแตงกิ้ว อยากเห็นผลการทดลองจังเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ แล้วเด็กๆล่ะคะคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าอยากเห็นแล้วช่วยกันนับพร้อมกันค่ะหนึ่ง สอง สาม
เย้ นี่มันต้นคะน้าของเราเหรอคะ
ล้อเล่นค่ะครูหนุ่งหนิงเสกผิดค่ะ ขอเสกใหม่นะคะ
ได้ค่ะ
เด็กๆช่วยกันนับเป็นภาษาอังกฤษหน่อยนะคะ one two three มาแล้วค่ะ
โอ้โห คุณครูแตงกิ้ว ลำต้นก็มีสีแดง ใบก็มีสีแดง ทำไมมันมีสีแดงแบบนี้อะคะ อยากดูข้างในจังเลย
ได้เลยค่ะถ้างั้นเด็กๆกับคุณนุงหนิงมาดูกันใกล้ๆนะคะ
ขั้นตอนที่หนึ่ง
ตัดตามแนวขวางของต้นคะน้าค่ะ ถ้าเกิดเด็กๆอยากจะตัดต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ
ขั้นตอนที่สอง
ลอกตามแนวยาวของต้นคะน้าค่ะ
รอบๆขอบของต้นคะน้ามีจุดสีแดงๆเต็มไปหมดเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ นี่แหละค่ะคือท่อลำเลียงนั่นเอง เด็กๆจะสังเกตว่าท่อลำเลียงจะอยู่บริเวณรอบๆของลำต้น มีลักษณะเป็นท่อยาวตลอดลำต้นจนถึงใบค่ะ นอกจากลำเลียงน้ำแล้วยังสามารถลำเลียงอาหารได้อีกนะคะคุณนุงหนิง
แล้วเขาใช้ท่อเดียวกันเลยเหรอคะ
ใช้กันคนละท่อค่ะ แถมยังมีชื่อไม่เหมือนกันอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆโตขึ้นก็จะได้ศึกษาเพิ่มเติมค่ะ
โอ้โห วันนี้ได้รับความรู้เกี่ยวกับหน้าที่และส่วนประกอบของพืชมากมายเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรากลำต้นแล้วก็ใบค่ะ แต่น่าเสียดายค่ะคุณนุงหนิง วันนี้หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วค่ะ แต่เด็กๆอย่าลืมนะคะ สนุกกับวิทยาศาสตร์ สนุกกับแม่
แมสไซ
บ๊ายบายเราไปสำรวจต้นไม้กันต่อไหมคะ
บ๊ายบา ย ได้ค่ะไปค่ะ
ขอตัวนะ
กิจกรรมท้ายบทเรียน ให้เด็กๆบอกหน้าที่ส่วนประกอบของพืชแต่ละส่วนให้ถูกต้อง จะจำกันได้ไหมนะ ไปดูกันค่ะ เฉลย รากทำหน้าที่ดูดน้ำและยึดดินค่ะ ลำต้นทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและอาหารไปส่วนต่างๆของพืช และใบ ทำหน้าที่สร้างอาหารและคายน้ำค่ะ ตอบถูกกันไหมคะ
อ่าเด็กๆชมคลิปวิดีโอแล้วนะคะ คงจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นการทบทวน เรื่องพืชนะคะส่วนต่างๆของพืชอ่ายังขาดไปอีกสองส่วนก็คือดอกและผลนะคะ ตอนนี้ครูมีงานให้เรียนทำ นะคะงานในวันนี้ คุณครูประจำชั้นได้แจกแบบบันทึกกิจกรรมของวิทยาศาสตร์เล่มหนึ่งแล้วนะคะทุกคนคงได้ครบแล้วตอนนี้ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหน้าสี่สิบเก้านะคะ หน้าสี่สิบเก้า ส่วนด้านบนเป็นเรื่องสัตว์นักเรียนสามารถเติมได้เลยนะคะ เอาอะไรเติมไปในส่วนที่หาย ส่วนข้อสองก็คือส่วนที่เป็นพืชนะคะนักเรียน บอกหน้าที่ก็คือโดยการโยงเส้นมาที่รูปภาพนะคะ นะยังดอกอยู่ตรงไหนทำหน้าที่อะไรนะคะนักเรียนโยงทั้งซ้ายและขวานะคะไปยังต้นไม้ตรงกลาง และอีกหน้าหนึ่งคือหน้าห้าสิบแปดเอ๊ะบางคนยังบอกเอ๊ะทำไมคุณครูเจี๊ยบกระโดดไปกระโดดมาปรากฏว่า แบบฝึกเราแจกไปทีหลังนะคะก็จะทำย้อนในเรื่องที่ครูทบทวนในเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ อ่าส่วนหน้าห้าสิบแปดนักเรียนเติม ส่วนต่างๆที่หายไปเลยนะคะข้อหนึ่งและข้อสองคงไม่ยากเกินไปนะคะนักเรียนเพราะเรียนมาบ้างแล้วนะคะครูก็ทบทวนให้แล้ว อ่ามีปัญหาอะไรนักเรียนถามตอบครูได้ในวันพฤหัส ที่จะถึงได้เลยนะคะเดี๋ยวครูจะมีแบบสอบถามแบบทดสอบเหมือนเดิมวันนี้ขอ จบการศึกษาและทบทวนเรื่องพืช ก่อนนะคะเอาไว้วันพฤหัสหน้ามานะคะวันพฤหัสที่จะถึงก็คือวันที่สิบหกนะคะนักเรียนมาพบกับครูใหม่วันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ